เป็นไง เนี่ยจับ ทำดังแกรบแกรบ
จับ
จับเลยนั่นแหละนั่นแหละ
โอเค
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเอาชัวร์ ดูดสิดูดดูด
ร้าน ยังไม่ออก
เออ เป็นไง ขอบคุณครับ เป็นไง
พี่ผู้หญิงทานด้วยไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ความรู้สึก
เผ็ด
เผ็ดอะไร
เผ็ดน้ำจิ้ม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืม
เฮ้ยเหมือนเหมือนมันหยดใส่แก้วเลยอะเอาเอาไหน อืม <laughs> อือหือแค่เองกินเอง มันไม่เหมือนนะมันหยดลงนะเมื่อกี้อะ
ขี้มูก
มันก็อร่อยกว่า ปกติอยู่เนี่ย ลองดูดิ
แก้วเดียว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไป
เน้นเน้นอืออย่างเน้นเลย
โย แป๊บนะอันนั้นอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โห
หลังกล้อง ต้องให้ดูสะอาดก่อนกิน <laughs> นิดนึงนะขี้กุ้ง คลี่ของจริงเนี่ยปะ
อืม ไม่ใช่ นั่นแหละวิตามินมันอยู่ตรงนั้นแหละกินเลย
โอ้ปะ
เชื่อดิ มันใจเรื่องจิ้มน้อยเกินไป
เผ็ด
จริงๆ มันไม่ใช่แมลงวันนะเนี่ยมันแมลงทูแมลงทีแล้วเนี่ย เป็นไง
แล้ว เอาเราทำไม
เยอะๆดิมันต้องคุยแบบ
พี่ผู้หญิงกินได้ไหมคะ
นี่ครับ ไปเช็ดมันออกทำไม มัน มันก็เสียรสชาติดิปะโท พร้อมยัง เออใหญ่ๆไม่มาอยากกินน้ำจิ้มเยอะๆอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
เออมึงขอ
หมดคลิป
ด้วยกัน
คุณยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคุณบอกว่าคุณจะกินข้าวหมดจานนะ เอาไม่ไรเช็ดไปเลย อืม